หลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเหลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ป่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งทำใจของเรานะให้ว่างว่างให้ใคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะเราปล่อยวางตัดใจให้ได้จากทุกสิ่ง มือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยปกติใจเนี่ยเราคุ้นเคยกับการคิดในเรื่องภายนอกเรื่องคนสัตว์สิ่งของเป็นตน้นเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่ประสบความสําเร็จหรือความสมหวังในชีวิตเลยแม้เราจะเพียพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมายก็าตาม เราไม่เข้าถึงความสุขที่แท้จริงหรือความพึงพอใจสูงสุดจนไม่อยากปรารถนาอะไรอีกเลยนะเพราะสิ่งที่เราปรารถนาะนั้นไม่ได้อยู่ภายนอกมันอยู่ภายในเราจะต้องมาช่วยกันสร้างสันติภาพโลกให้มันเกิดขึ้นในยุคข,ของเราซึ่งสันติภาพของโลก จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกๆคนในโลกได้เข้าถึงสันติสุขภายในสันติสุขภายในนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้นซึ่งการเจริญสมาธิภาวนานะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ประหยัดสุดและวก็ง่ายที่สุดในการที่จะก่อให้เกิดสันติภาพของโลกได้อย่างแท้จริงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆมีความเพียพยายามในการที่จะจัดให้มีการประชุมเพื่อสันติภาพกันนับครั้งไม่ถ้วน ได้หวังว่าสักวันหนึ่งจะเกิดสันติภาพของโลกขึ้นมาได้จริงๆแม้จะมีความตั้งใจทีอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วสันติภาพโลกก็ยังไม่เคยขึ้นเลยเพราะเขายังไม่รู้เลยว่าสันติภาพมีจุดเริ่มต้นณจุดไหนและจะเข้าถึงได้อย่างไร คนเกือบทั้งโลกดัไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าสันติภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่กลางกายของทุกๆคนและสามารถเข้าถึงได้ได้วยการหยุดใจของตัวเองก็ทั้งได้พบหยุดแรกก็จะเข้าถึงสันติสุขที่ แท้จริงภายในตัวเมื่อมีความสุขแล้วก็สาม,มารถแบ่งปันความสุขรอยยิ้มความรักและปรารถนาดีไปยังบคุคคลครอบข้างครอบครัวมวลหมู่ญาติมิตสังคมประเทศชาติและก็ขยายต,ต่อกันไปทั่วโลก และสิ่งดีงามที่จะก่อยเกิดประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่ต่อชาวโลกและสันติภาพที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้นอย่างไร้พรมแดนต่อจากนี้ไปก็ให้หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ร้องกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาะสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังภาวนาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ